พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดี
บ
พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย
เย้มาที่แคปชั่นฮะ
้
อ๋อ
ชอบดูกีฬาให้ไปดูรักบี้
ครับ
แต่ถ้าชอบป๊อปปี้ให้ดูแซ่บพาซ่า
อ่า
โอ้
ครับ
โอ้นานๆทีจะโยงมารายการเราว่ามา
นานๆทีต้องมีบ้าง
โอ้ ทีนี้ไม่พูดไม่ได้เลยกับช่วงที่สำคัญมากๆนะคะ
ครับ
ครับ
ของเราช่วยกันแซ่บ
อ
ครับ
ตอนนี้ส่งกันมาเยอะมากเลยวิดีโอนะคะเราสัญญาเลยว่าเราจะช่วยโปรโมท
ืม อืม
ครับ
และช่วยขายแบบว่าถล่มทลายเลยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังส่งมาได้ส่งมาเยอะๆเลยค่ะ
อืม
ใน Face เอ่อ
อ่า
Facebook Fanpage
ค่ะ
ใช่เฟซบุ๊กครับ
นะคะแซ่บพาซ่าค่ะแค่นี้เองง่ายๆไม่ต้องไปท้อแท้หรอกค่ะเดี๋ยวเราช่วยขาย
ครับ
ใช
เอง
คร
ถูกต้อง
ับ
่ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ลืมไม่ได้ก็คือดวงใจในมนตรา
นี
ครับ
โอ้ย
่
โอ้
ละครเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ะ
ใช่ผมเห็นสปอตโฆษณาแล้วเป็นแนวแฟนตาซีโตโน่กับน้องนิ
อืม ใช่
อ๋อ
ชาคู่
ถูกต้อง
ค่
จิ้น
ค่ะน้องเขาแบบจิ้นกันอยู่แล้ว
ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องไปดูในละครสิว่าเขาจะแบบน่ารักแล้วก็ฟินกันขนาดไหนค่ะ
ครับ
และที่สำคัญห้ามลืมครับแคมเปญเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บ
อา ค่ะ
บอกเลยนะใครมีเมนูเด็ดๆเกี่ยวกับปลาร้าแซ่บๆส่งเข้ามาเลยครับผมตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่
อืม ค่ะ
สิบห้า กุมภาพันธ์เพื่อลุ้นชิงชิงเอาเอาใหม่ลิ้นรั
อืม อาๆๆๆ
ลุ้น
วเพื่อลุ้นชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า
<laughs>
หนึ่งแสน บาท
อ๋อ
โอ้
ครับโอ้โห
ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะค
ค
ครับ
ะ
ครับวัน
่ะ
แหม
นี้นะครับทางเราสี่คนนะครับก็มีคาเฟ่มาแนะนำนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราเนี่ยอาจจะเป็นกำลังใจให้คนพิการคนด้อยโอกาส
ค่ะ
ไปรู้จักกับยิ้มสู้คาเฟ่กันดีกว่าครับ
อืม
ครับ
ไทยแซ่บ ถูกใจสายชิวคนชอบกาแฟต้องกดหัวใจให้รัวๆกับยิ้มสู้คาเฟ่คาเฟ่เล็กๆของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการที่ส่งต่อความตั้งใจผ่านกาแฟรสชาติดีฝีมือของบาริสต้าผู้บกพร่องทางการได้ยินเพียงที่โต๊ะเลือกเมนูบอกรสชาติจะเป็นคาปูชิโน่มอคค่ามิ้นท์ลาเต้และอีกหลากหลายเมนูจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีอาหารจานด่วนอีกกว่า ยี่สิบ เมนูวันนี้ยิ้มสู้คาเฟ่ส่งตรงความอร่อยมาเสิร์ฟกันถึงรายการเลยละค่ะ
เราอยู่กับศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ และอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณมณีนามสิริพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ จากร้านยิ้มสู้คาเฟ่ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตถามนะฮะว่าร้านยิ้มสู้คาเฟ่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ อืม
อ่าร้านยิ้มสู้คาเฟ่นะฮะเราตั้งใจที่จะใช้เป็นที่ฝึกอาชีพให้กับคนพิการ
อื
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ม
แล้วเราก็เห็นตัวอย่างอาอาชีพที่ดีที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือคนตาบอดเนี่ยจะเปิดร้านอาหาร
ค่ะ โอ
ค่ะ
อืม
อ่า
้
อ๋อ
เยอะมากฮะแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเศรษฐีกันเยอะแยะ
โอ
เราก็เลยคิด้ว่า
อา
เอออาชีพนี้น่าจะเอามาทดลองที่เมืองไทยดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเอามาให้คนพิการเปิดร้านอาหารเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ดีเหมือนกัน
อ
ครับผม
ค่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก
า
ๆ เลยนะ
อืม
ครับ
คะโอ้โฮ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของร้านยิ้มสู้ ทีนี้ในร้านค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเมนูแนะนำ
นะ
ครับ
ที่เป็นแบบว่าพี่มณีคิดเองด้วยใช่ไหมคะ
อ้อ
ค่ะ ก็
มีอะไรบ้างคะ
เอ่อ ที่ลูกค้าจะชอบเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเมนูอาหารที่แบบเหมือนกับที่เขาทานที่บ้านรสชาติเหมือนทานที่บ้าน
อา
อา
อย่างเช่น อันนี้ก็มาจากที่บ้าน
ค่ะ
ที่ครอบครัวนะคะ เช่น สปาเกตตี
โอ้โฮ
ขี้เมา
อืม
ค่ะ
สปาเกตตีมะเขือเทศ
ว้
ค่ะ
อ่าแล้วก็
าว
เอ่อ ผัดกะเพราเนี่ยค่ะ
กะเพรา
โอ
ค่ะ
เอ่อ ไข่เยี่ยว้ม้าค่ะ
อันนี้ก็คือคนพิการเป็นคนทำทั้งทั้งหมดทั้งสิ้น
เป็นคนทำ
ครับ
ว้
เลยโอ้โฮ
ค่ะ
พูดแบบนี้อยากลองชิมฝีมือเนาะ
าว จ
อา นี่
โอ
ริงชิมได้นะ
ๆๆช้อนส้อม้เลย
ต้องชิมต้องชิม
แพมชิมได้
ขออนุญาต
เนาะ
แล้วเห็นบอกว่าเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมาก
ถอด อืม
คือเขียวหวานแห้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขียวหวานแห้ง
ค่ะ ผัดเขียวหวานแห้ง ข้าวหน้าไก่ก็อร่อย
โอ
โอ
มากค่ะ
อ้า
ค่ะ
้ดีจังเลย
ผมสังเกตดูเป็นเมนูที่แบบว่าสามารถกลับไปซื้อได้เนาะ
ผัดซีอิ๊วด้วย
กลับ
อ
ค่ะ
ไปทานได้ กลับซื้อแล้วก
ใช่
า
ลับไปทาน
ค่ะ
จริง ๆ พี่ พี่มณีคือเป็นคนที่ทำกับข้าวที่บ้านให้
เออ เป็น เป็นทางครอบครัวค่ะ
อ๋อ คือทานอยู่
ครับ
<chuckles> ทางครอบ
แล้วแล้วก็เลยเอามาดัดแปลง
ค่ะ
เขาเรียกว่า ดัดแปลงปรับสูตร แล้วก็เอามาเป็นเปิดร้านอาหารเลย
อืม
อืม
เปิดร้าน
อืม
ค่ะ
คาเฟโอ้โฮ
เป็นไงบ้างจ๊ะแพม
ๆค่ะ
เป็นไงแพม
อร่อยมาก
อ๋
เออ
อร่อยมาก
อ
ๆ เลยนะคะโอ้โ
ครับ
ขอบคุณนะ
ฮ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สุดยอดมากเลย
เออ
เผ็ดกำลังดีอะสปาเกตตีขี้เมาใช่ไหม
อืม
อ
คะอืม
ค่ะ
ผมขออนุญาต
าป๊อปปี้
อันนั้น
นะ
ชิมอะไรจ๊ะ
เขียวหวานไม่ใช่เหรอ เขียวหวาน
ป๊อปปี้ชิมอะไรจ๊ะ
ชิมได้ไหมครับ
อืม
ผมขอชิมขายดีของทางร้าน
อ
ใช่ อันนี้ขาย
ได้ไหม
าเขียวหวาน
ดี
อันนี้นะครับ
แห้ง
ขออนุญาต
อ๋อใส่
อันนั้นเป็นไก่
นะครับ
อันนั้นเขียวหวานแห้งอันนั้นเขียวหวานแห้งผม
หรือว่ายังไงคะ?
นะครับเขียวหวานแห้ง
เข้าใจผิดครับ
น่าจะ
นะครับ
โอ
ไก่เนาะ
โอ้โฮ
้
ว้าว
ขอนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราใส่ช้อนกลางไปก่อนปุ๊บ
อา
อื ม
ขออนุญาตนะครับ
จริงๆเมนูที่ร้านนี่มีประมาณกี่เมนูอะคะ?
อ๋อ ก็ ก็หลาย หลายสิบเมนู
หลายเมนู
เยอะอยู่เหมือน
เหมือนกัน <chuckles>
อยู่
กันใช่ไหมคะ
ค่ะเยอะอยู่ค่ะ
ครับ
และแอบเห็นว่ามีเป็นใส่กล่องด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
เวลา เอ่อ มีประชุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีสั่งออร์เดอร์มาค่ะ
อา อ
ครับผม
อืม
สามารถ
า
สั่งออร์เดอร์มาได้นะคะ <chuckles>
ฝีมือดีอะ
ครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
ผม
ดีเลยค่ะ
อ๋อก็มี
มันมี
ป๊อปปี้เป็นไงคะ ป๊อปปี้
รสชาติคือดีมาก
ใช
กลิ่น กลิ่นของเขียว่หวานคือหอม
ครับ
ไม่เผ็ดจนเกินไปไม่หวานแล้วก็
อืม
อืม
รสชาติกลมกล่อม มัน มันเด่นขึ้นมาเรื่องของความแบบเผ็ดนิด ๆ หวานหน่อย
โอ้โฮ
ๆอร่อยมาก
อา โอ
โอ๊
ย้ำอร่อย
้
ย
มาก อันนี้ผมประทับใจมาก
ดี อะคาวแล้ว
ขอบคุณ
จริงๆ
ต้องหวาน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ของหวานนี่คืออะไรครับผม
ของหวานก็มีขนมถ้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มี เดี๋ยวนะพานาคอตต้า <chuckles> พานาคอตต้า
พานาคอตต้า พานาคอตต้าคร
อ
อร่อยมากนะคะ
โอ้โห
เพราะว่ามีเนื้อของสตรอเบอร์รี่จริง
อืม
ๆ
อ
อืม
อยู่ในพานาคอตตาด้
โอ
า
วยค่ะ
้
คือกินของหวาน
ดีจังเลย
กินของคาวเสร็จต่อของหวาน
อา
จ้ะ
ใช
ใช่ไหมขนมแล้วขนมขนมถ้วยนี่คือโอ้โหอาหารเขาเรียกว่าขนมไทย
่
ใช
ที่
ครับ
ค่รับ
ผมก็ชอบเหมือนกันปกติจะเห็นตามแบบรถเข็นเขาขายมา
อืม
ใช
อะไรเงี้ยวันนี้ได้
่
อา
ขออนุญาตลองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ระหว่าง
อ๋อ
เชิญ
ลอง
นี้เชิญเชิญตรง
เลยค่ะ
เลย
ฝั่งนู้นก่อนเลย
มา
นะฮะขอลองด้วยนะ
ชิม ๆ ๆเออเอาเลยค่ะ
ๆ ครับผม
อ
นะครับ
อันนี้ก็เวลาสั่งแบบว่าเผื่อมีจัดเลี้ยงกลางวันก็สั่งข้าวกล่องได้
า
แล้วก็เป็น
ค่ะได้
ใช่ครับ
ขนมหวานไปด้วยควบคู่กันไปเลย
ใช่ ค่ะบางคนก็
ใช่
ที่นี่ค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
อา
ก๋วยเตี๋ยว ที่มูลนิธิมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยที่ร้านยิ้มสู้ก๋วยเตี๋ยวเรือทานคู่กับขนมถ้วยแบบเข้า
ก็ได้ด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้ โอ
โอ้แสดงว่ามีนอก
กันมาก
เม้นูนอกเหนือจากที่นี่ด้วยใช่ไหมครับผม?
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงคะคุณทำหน้าพริ้ม
อร่อยมากเลยเนาะ
ฮะ
คุณ
ครับ
มันได้ความรู้สึกเหมือนกลับไปตอนสมัยเด็กๆที่
อา
อืม
ผมกินขนมถ้วยบ่อย
อืม
อา
ๆชอบมาก
อร่อยมากเลยอะ
อืม
มันหวานมันมันคือใบเตยหรือเปล่าครับหรืออะไรฮะ
ค่ะ
ค่ะด้วยค่ะ
ด้านใต้ครับใช่ไหม
ครับผม
ใช่ ๆ
มีกะทิใบเตยแล้วรู้สึกว่า
ใช่ครับ
อืม
ทำไมมันกลิ่นมันเด่นแล้วมันหวานเข้ากันมากครับ
อืม ครับผม
เนี่ยเนี่ยนึกถึงแบบตอนสมัยก่อนๆที่ผมกินชอบมากอันนี้ชอบชอบจริง
เออ
คุณมณีผมรู้แล้วมันต้องมีก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
แล้วต่อด้วยขนมถ้วยใช่ไหม
เอ
เออ
เอ
อทีนี้
อืมอืม
อเข้ากันมากอะ
ทานข้าวทานขนมแล้วคุณอยากทานกาแฟไหม?
ใช่
ขอกาแฟ หนึ่ง แก้วได้ไหมครับฝน
ได
ผม้ขอสั่ง
เห็น
ต้องสั่งยังไงบ้างครับ?
เห็นบอกว่าพี่ที่ร้านก็เป็นคนพิการเหมือนกัน พี่เขาก็ชงให้เรา
ใช่ค่ะ คนนี้เป็นคนหูหนวกค่ะน้อง
อา
น้องชาย
อ๋อครับผม
งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้ฝนเรียนรู้วิธีการสั่งมาจากพี่เขาบอกข้างนอกนิดหนึ่งแล้วคุณ
อา ๆมาๆครับผม
อืม
อยากทานอะไรคะ?
ผมขอคาปูเย็นหวานน้อย
โอเค
อา
คาปู ทำเป็นปูอย่างงี้นะ
คาปู
อาคาป
คะ
อย่างงี้เหรอ?
ู คาปู
แล้วก็เย็นค่
อ๋อเย็น
โอ้ น่า
ะ
คือสั่ง
รักเนาะ
หวาน
หวาน
น้อยค่ะ หนึ่งแก้วค่ะ
อา อาขอโทษ
อา
ขอโทษ ถ้าหวานมากล่ะทาง
ค่ะ
เฮ้ย
ศัพท์เนี่ย
อ๋อหวานมาก
เฮ้ย
อย่างงี้
โอ้ ถ้าหวานมากอันนี้
ใช
อา
แล้วลอง่คิดดูฮะถ้าสมมติคุณไปยืนหน้าร้านแล้วทำท่าอย่างเงี้ยน่ารักนะ
น่ารัก
มันดูแบบเป็นการสั่งแบบแบบใหม่
ใช
ใช่
ครับ
ที่ไม่ชินแน่น่อน
หรือว่าจะสั่งแบบว่าด้วยวิธีการเขียนก็ได้นะจด
ก็ได้
ค่ะ
ให้พี่เขาก็ได้ หรือว่าไปชี้ที่
ชี้
จิ้ม ๆ ชีสอ
เมนูก็ได
แล้วความจริงน้
า
้
อง ๆเขาอ่านแบบว่า
โอเค
read lips เขาอ่านปากเราได้ด้วยนะถ้าบอกว่ามาก
อาใช่
อืมเขาก็จะรู
มากอย่างเงี้ยเอ้อ
อ๋
กระจาย
แล้วสมมติ
อ
ปากเรามาก อย่างเงี้ย
ถ้าสมมติผมจะสั่งแบบน้ำอันนึงแล้วผมทำท่าอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไหมแบบเนี้ย
น้ำอะไร
อุ๊ยอะไรอะ
โอ๊ย
ฮะ
ลิง กล้วยเหรอ กล้วยปั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกนิดเดียว
อะไร
อืม
อ๋อมะพร้าว
มะพร้าวเหรอ
มะพร้าวมะพร้าว
เอ
อ๋อ
ได้ไหม
อ
ได้ไหมคะมะพร้าวอย่างงี้ได้ไหมคะพี่มณี
อย่างนี้ได้ไหมครับ มีไหมฮะมีลูกค้าทำท่านี้ใส่ไหมฮะมีไหมฮะมีไหม
จะรู้เรื่องไหมคะ?
เป็น
อืม
ท่านแรก
ท่านแรกเลย
ผมว่ายาวไปมันจะต้องมีศัพท์มะพร้าวแน่นอนนะครับคุณ
<laughs>
อ๋อ
อา
เป็นท่านแรก
อา
ครับ
ใกล้
เออ
ผม
จะเสร็จแล้วที่ร้านมีเมนูเครื่องดื่มเยอะไหมคะ?
ครับ
ก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
อย่างตาม
อ้อ
อืม
ตามในนี้มี มีมาด้วย
มีหลากหลายโอ้โฮ เต็มเลย
หลากหลาย
อุ๊ยแอบเห็นราคาไม่แพง
ค่ะ
อืม
อุ๊ยคุณ
ค่ะ คือถ้า
ราคาไม่แพงด้วยอะ
คือ
เริ่มต้นที่สี่ สี่ ห้าสิบ อะ ผมเห็นแล้ว ราคาห้าสิบเท่านั้นเองครับ
จริง ๆสามารถดิลิเวอรีได้นะคะ
อ๋อ
ส่งได้ด้วย
ค่ะ เอ่อ มันจะมี
โอ้
ค่ะ
ไรเดอร์ แต่ถ้าไม่ผ่านไรเดอร์นะคะ ก็สามารถสั่งตรงที่
ค่ะ
ร้านกาแฟยิ้มสู้ได้เลย แ
ต้องสั่ง
ครับผม
ล้วก็ค่าขนส่งก็
ตรงยังไงคะ?
ติดต่อทางไหนครับ?
คิดตามความเป็นจริง สั่งรวมกันมา
อา
โทรเหรอคะ?
ค่ะ
ค่ะโทรศัพท์หรือทาง
ขออนุญาตนะครับผม อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
LINE ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
LINE แอดก็คาเฟยิ้มสู้ค่ะ
อา
LINE แอด คาเฟ
ค่ะ
คาเฟ่ยิ้ม
ยิ้มสู้นะ
ค่ะ
สู้
คะ สั่งตรงเลยก็ได้เป็นไงคะ
ค่ะ
โอ้
คุณบุช ฝีมือพี่เขา
อุ๊ย หวานน้อยตามที่สั่งเลยอะคุณ
อา
อ๋อ
ท่าอะไรนะทำท่าอะไรนะ
หอมกาแฟไหม
นี่ไงกาปูก็เป็นรูปปู
กาแฟก็หอม หอมสดเลย
อืม
คาปูเนี่ยเห็นไหมเป็นฟองนมแท้ๆเลยคุณ
อ๋อ
แล้วราคานี่นะคือหาหาได้ยากนะคือไม่ค่อยมีแล้วราคาแก้วละสี่สิบ
อืม
ใช
ห้าบาทห้าสิบบาทหกสิบ
่
ใช่
บาทเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปทานต้อง
ค่ะ
อืม
ไปที่ไหนคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็มีที่อรุณอมรินทร์ ซอย สามสิบเก้าค่ะ
อื
อา
ค่ะ
ม
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิด เปิดทุกวันค่ะแต่ต่อไปก็จะมีที่อื่นด้วยค่ะ
อ๋อทุกวัน
ในในอีกประมาณสัก
อ๋อ
สอง เดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีที่แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ว้า
อำเภอแม่ริมที่ศูนย์
ว
ตายแล้ว
ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
ตายแล้ว
แล้ว
ค่ะ
อยากไป
ก็มีที่ เอ่อ พระจอมเกล้า พระนครเหนือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม แล้วก็มีที่ซินเสียเยอะเป้า ซึ่งทางทรูก็ให้สถานที่ในการขายค่ะ
ค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะยังมีอีกหลายที่
ค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าเราจะต้องตามไปอุดหนุนแน่นอนเดี๋ยวให้
ค่ะ
อืม
อาจารย์ช่วยฝาก
ค่ะ
อืม
เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
อา
ครับ
ครับ ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
สนับสนุนกาแฟของยิ้มสู้คาเฟ่เราเพื่อ
ค่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการ
อืม
ให้คนพิการเขามีรายได้แล้วก็พึ่งตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมฮะ
อา
อื
ครับ
มโอ้โฮดีมาก
ดีมากๆเลยขอบพระคุณมากเลยนะค
ๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะขอบพระคุณมากเลย
มากเลยนะคะ
ที่ให้โอกาสนะคะ
ค่ะทางรายการแซ่บพาซ่าส์ยินดี
ครับ
ใช
มากๆเลยนะคะที่เป็น่ส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นการให้กำลังใจ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสกับทั้งพี่ๆผู้พิการนะคะคนพิการแล้วก็คนด้อยโอกาสด้วยนะค
อ
ครับ
ะ
า
ผม
ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีที่ไหนอีกเราไป่ตามไปอีกแน่นอนเนาะ
แต่ช่วงค่ะแต่ช่วงหน้า ใช อาค่ะ
อืมครับ
ขอบพระคุณ
ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปที่ ไปดูช่วงต่อไปเลยนะคะ ช่วยกันแซ่บค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าผ่าแซบร่วมส่งเมนูเด็ดที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบ สุด create ไม่ซ้ำใครทำกินได้จริง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนบาท หมดเขตส่งความแซ่บ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
แซ่บพลาซ่า
มาแล้วค่ะ กับช่วงช่วยกันแซ่
ครับ
บ
มาครับต้องช่วยกันฮะ
โอ้
มา
และ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณบุษกรรัตน์นะคะ กมลรัตน์ค่ะ เจ้าของร้านวุ้นไดโนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุ้ยสวัสดี
พี่
สวัสดีค่
ครับ
ยุ้ยพี่ยุ้ยค่ะพี่ยุ้ยส่งเข้ามาในเพจแซ่บพาซ่าส์ใช่ไหมคะ
ะ
ใช่ค่ะใช่
อา
อา
แล้วก็ได้มาออกจริง
เออเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะให้พี่ยุ้ยขายของเราบอกกติกากันนิดนึงเ
อ่า
อา
ดี๋ยวเราให้ขายของเต็มที่เลยเราจับ
ครับ
ค่ะ
เวลาหนึ่งนาทีครึ่งโอเคไหมคะ
ครับครับครับ
ๆได้ค่ะ
อ่า
อ่าเริ่มเลย
อืม
เริ่มมามีอะไรบ้างคะ
ครับ เริ่มเลยครับ
ทางร้านเราจะมีผลิตภัณฑ์สองตัวนะคะ เป็นวุ้นวุ้นรูปไดโนเสาร์
ครับ อ่
อ
นะคะ
า
เราจะมีห้ารสชาติมีน้ำ
า
ครับผม
หวาน
ครับ
มีน้ำผลไม้ มีกะทิใบเตยมีมะพร้าว
ค่ะ
อืมโอ้โห
น้ำหอม แล้วก็มีรสชาติร้านกาแฟ
ครับ
ร้านกาแฟเนี่ยเราจะมีประกอบด้วยโกโก้ไมโลโอวัลติน นมเย็นชาไทย
ค่ะ
ชาเขียวแล้วก็กาแฟ
ครับผม
โอ้โห
นะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่สองของเราเป็น
อืม
อ้อ
ชีสทาร์ตสูตรไต้หวัน
ชีส
โอ้โ
นะคะ
อืม
เป็นรูปไดโนเสาร์เหมือนกัน
ฮ
ฝนรบกวน
ทีนี้
ค่ะ
หน่อยรบกวน
ในส่วนของชีสทาร์ตเนี่ยจะมีสามรสชาติ
ได้ค่ะ
นะ
ถ้ารสชาติ original เลยคือสับปะรด
อ
อ
นะคะ
า
า
ส่วนรสชาติที่สองจะเป็น double ช็อกโกแลต
อ
อ
อืม
แป้งข้าง
า
า
นอกเป็นช็อกโกแลต ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต
ครับ
อื
อ่า
นะคะส่วนตัวที่สามจะเป็นมอคค่า
ม
ครับ
ข้าง
ค่ะ
ค่ะ
นอกเป็นกาแฟ ข้างในเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นรูปไดโนเสาร์ครับพี่ยุ้ย
พี่ชอบส่วนตัว
เออ
อ่า
ชอบไดโนเสาร์มาตั้งแต่เด็ก
อ๋อแสดงว่าชอบดูการ์ตูนอะไรที่เป็น
อ๋อ
ใช
ไดโนเสาร์ใช่ไหม่คะโอ้โฮ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วราคามันเป็นยังไงบ้างคะพี่
แล้วอย่างแบบเนี้ยเท่าไร
ใช่ครับ
อืม
ราคาถ้าเป็นตัวไดโนเสาร์ตัวเป็นกล่องวุ้นเนี่ยยี่สิบห้าบาท
อืม
กล่องละยี่สิบห้าเอง
ครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวชีสทาร์ตเนี่ยเราจะมีสองขนาด
ถูกมากอะ ค่ะ
อืม
ขนาดหกชิ้นจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แบบนี้
อา
ขนาดเก้าชิ้นจะสองร้อยบาท
ค่ะยี่สิบวิสุดท้ายค่ะพี่ขายเลยค่ะ
อ่า เหลือยี่สิบวิสุดท้ายครับเอาเลยฮะ
เก็บได้ยังไงบ้างคะพี่
สามารถ เก็บได้ถ้าเป็นวุ้นเนี่ยได้ สามถึงห้าวันนะคะชีส
ครับผม
อืม
ทาร์ตในตู้เย็นอยู่ได้หนึ่งเดือน
อา
โอ
แต่ถ้านอกตู้เย็นได้
อืม
้
ประมาณสิบวัน
อืม
สามารถติดต่อกับร้านวุ้นไดโนเสาร์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ นะคะหรือ
อ่
ค่ะ
Facebook วุ้นไดโนค่ะ
า อ่
อ่
ครับ
ค่
าพอ
าเรียก
ะ
ดีเล
ว่าครบพอดี
โอ
ย
นะฮะ
พอด
โอ้
้
สุด
ผม
ย
ยอดมากพี่ยุ้ย
บอกเลยนะว่าไอตัวชีสทาร์ตน่ะอร่อยมากเหมาะกินกับกาแฟยามเช้า
อร่อยอร่อย อืม จริง
ใช
อ่ะฝั่งนู้น่มีอะไรบ้าง
นี่
มาครับมาต่อที่ร้านที่ส่องครับคุณศิริลักษณ์สไลแก้วครับเจ้าของ
ค่ะนี
อืม
ร้านหรอยขนมจีนน้ำยาใต้สูตรเมืองคอนครับ
อืมสวัสดีค่
ครับขออนุญาต
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
ขออนุญา
ะ
รับอันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ได้
ตจับละ
อืม
ขายแข่งกันนะแต่ขายเป็นร้านของตัวเอง
อืม เออ
อ่าครับผม
นะครับผม
แนะนำหน่อยค่ะคือก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนหน้านี้เริ่มจากแอลทำงานบริษัทนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีมีลูกแฝด
อืม
และสืบเนื่องคือไม่มีคนเลี้ยงลูกก็เลยลาออก หลัง
ค่ะ
อ่า
จากนั้นก็อยู่บ้านว่างๆ ลูกโตขึ้นก็ไม่มีอะไรทำก็เริ่มหันมาทำกับข้าว
อา
อืม
พอทำให้ข้างบ้านชิมก่อนชิมเสร็จเขาบอกอุ้ยโอเคก็เลยเริ่มมาจากการขายเลยค่ะ
โอ
เอออ่ะ
มาค่ะ
เคงั้นเดี๋ยวให้เริ่มขายเลยเดี๋ยวเราจับเวลา
มา
อ้าวเดี๋ยว
กัน
อ๋อเมื่อกี้พี่
ผมจับใหม่ผมจับใหม่
จับเวลากัน
พี่พุทธจับแกล้งเมื่อกี้จับ
มา
อ้าวมาเลย
แกล้งอันนี้
เออจับ
เริ่ม
จับจริง
แยกเอาใหม่เอา
มาเริ่ม
พร้อม
ใหม่
เริ่ม
เริ่มเลยค่ะ
ยังฮะ
เริ่ม
มีอะไร
พร้อมค่ะ
พี่แอลพร้อมนะเอาแล้ว
บ้างคะ
โอเคค่ะ
มามาแล้วครับมาครับ
ของเราจะเป็นขนมจีนน้ำยาใต้นะคะ เนื่องจากแอลเป็นคนนครและก็นครแท้ค่ะนครศรีธรรมราชนะ
อ่
อ่า
คะ
านครซี่
เมืองคอนก็ตอนนี้ดังก็คือตะไคร่กับวัด
ครับ
อา
พระธาตุดังนั้นขนมจีนจะเลื่องชื่อลือชามากไปนครต้องทานขนมจีนค่ะ
ค่ะ อาจริงอันนี้จริงค่ะ คนใต้เหมือนกันหรอยแน่นอนเลย
คนใต้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณ
นี่หรอยแน่นอนลอง
ร้อยค่ะ
ครับ
ก่อน
ร้อยร้อยจากงู
เออหรอยจากงู
เออมีน้ำ
<laughs> ทาง
เออ
มีน้ำยา
ร้านก็จะ
ใกล้ๆผมไหม
อะไรบ้าง
มี
ใกล้ๆผม
คะ
มีน้ำยานะคะ ที่เด่นสุดก็จะเป็นน้ำยาป
อ
อ่า
ูน้ำยาป
ครับ
า
ลาน้ำยาป่
ครับ
อ่า
า น้ำพริกกุ้งสดหวานๆ
อืม
คนที่มีอายุนิดนึงจะชอบอัน
อืม
ค่
นี้
ครับผม
ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นกลางๆก็คือเขียวหวานไก่ฟักแก่
อ่
ครับ
อ
แล้ววันนี้
า
า
ทำเสริมมาคือคั่วกลิ้งหมูเผ็ดร้อนแรงค่ะ
โอ
อืม
ลองชิมเลยค่ะลองชิม
้ อันนี้จะเผ็ดได้ใจเลยใช่
ขออนุญาตชิมนะครับ
เผ็ดได้ใจ
ไหมคะ
คือทางใต้เนี่ยเขาจะกินแบบว่าแบบ
จ้า
อยากกินน้ำยาปู
หวานตัดกับเผ็ดใช่ไหมครับ
เผ็ดผสมกันก็อร่อยนะคะใช
เออผสมกันได้เลย
ผสมได้เลยเหรอครั่บ
ใช่ผสมเลยจ้ะอร่อย
ผสมนิดนึงปูของเราเป็น
ให้แขกถึงเหรอ
ขอโทษที
ก้อนๆเลยค่ะสดๆ
ให้ชิมไง
โอ้ยปู
ค่ะ
คะไม่เป็นไร
ปูโอ้ปูด้วย
เป็นปูใต้นะคะ
ขอลองด้วยนะครับ
ครับ
คุณ
ค่ะ
ผม
ขอลองด้วยฮะ
พี่คะแล้วเห็นตอนเนี้ยโดนยกเลิกอิเวนต์อะไรทุกอย่างหมดใช่ไหมคะ
ยกเลิกตั้งแต่ใช่โควิดมายกเลิกทุกอย่างค่ะตอน
อา หน้าร้านก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนี้สั่งดิลิเวอรีได้เลยแล้วก็จะมาเป็นชุดแบบนี้ใช่
ใช่ ใช
โอ้โ
ไหม
อื
่
ม
ค่ะ
ห
ชุดเท่าไรแบบนี้
คั่วกลิ้งจะร้อยห้าสิบบาท
อ
น้ำยา
ครับ
า
ปูชุดละร้อยยี่สิบอย่างอื่นหกสิบบาทเอง
โอ
โอ
ค่ะ ราคาจับต้อง
อืม
้
ได้
้
ราคา
อร่อย
อร่อย
ย่อมเยาว
ด้วย
บอกได้เลยว่าอร่อยมาก
ครับ
โอ
ค้รับ
ปูกันเชียงปูคือเน้นๆคือ
ปูสดๆ
ค่ะ
เนื้อ
ก้อนๆเลยจ้ะ
สดๆ ต้อง pre-order ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะคือทางร้านจะอยากให้ลูกค้าได้ทานของสดใหม่ทุกวันเลยจำเป็นต้อง
ครับ
เออ
ให้ลูกค้า pre-order ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเองค่ะ
อ๋
อ
และจะส่ง
อ
า
ได้
โอ้อาฝากช่องทางหน่อยอ่ะมัน
อืม
แซ่บ
หนึ่งนาทีสามสิบวิละ
อาฝากเลย
ครับผม
ฝากช่องทางหน่อยฮะ
ฝากได้เลยที่ร้านหล่อขนมจีนเบอร์โทรนะคะ
อา
ศูนย์ แปด หนึ่ เก้า สอง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า ถ้าเกิดเมมเบอร์นี้ก็สามารถไลน์ได้เลยค่ะ
ค่
คร
ไลน์ก็จะ
ะ
ับ
ขึ้นสามารถสั่งได้ทางไลน์ทางเบอร์โทรได้เลย
อืม
อ
ค่ะ
ครับ
า สั่งกันเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยว่าร่อยแน่นอน
ถูกต้อง
อาหมดเวลาแล้วคร
ร้อยจะรู้ค่ะ
เออ จัดงู
ับ หมดเวลาแล
หมดเว้ลา
ค่
ว
นะครับ
แซ่บมากแซ่บมากนี่แค่สองร้านนะ
ะ
อืม
แต่มีอีก
อืม มีอีกนะครับ ไปชมอีก สาม ร้านกันดีกว่าครับ
ช่วยกันแซ่
ช่วยกันแซ่บ
บ อยากทานบะหมี่กุ้งแม่น้ำเผาแนะนำร้านนี้ คิมคิทเช่นบะหมี่กุ้งแม่น้ำเผา อร่อย ราคาสบายกระเป๋า เริ่มต้นเพียงเซตละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ก็ได้ทานบะหมี่เสิร์ฟพร้อมกุ้งแม่น้ำเผาโตๆๆร้านตั้งอยู่ที่ถนนนครอินทร์ในปั๊มเชลพระรามห้า ใครผ่านไปเชิญแวะไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ เอาใจคนรักเส้นเชิญร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูคุณตาสนม กับหลากหลายเมนูก๋วยเตี๋ยว น้ำเข้มข้น เครื่องแน่นๆ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หมู ต้มยำ เย็นตาโฟ และอีกหลากหลายเมนู ร้านตั้งอยู่ที่ถนนท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไปอิ่มอร่อยกันได้นะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยร้านอีทมีวุ้นอินดี้วุ้นกะทิแฟนซีทำจากกะทิสด ผสมน้ำมะพร้าวน้ำหอม ไม่ใส่แป้งและสารกันเสีย หน้าตาสวยงามสีสันสดใส ทำสดใหม่ทุกวัน ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจอีทมีวุ้นอินดี้หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด หก ห้า ห้า สาม เจ็ด อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
โอ้ยแต่ละร้านแซ่บมากเลยค่ะ
อ
คุณผู้ชมืไปอุดหนุนกันได้เลย
ม ค่
ครับ
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ลืมไม่ได้ค่ะ
ะ อืม
ครับ
เทพธิดาปลาร้าพาแซ่บ
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณมีสูตรเด็ดสูตรโดนนะคะ ที่เกี่ยวกับปลาร้าส่งเข้ามาเลย
อืม ค่ะ
คุณจะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งแสน บาท
คร
โอ้โ
โอ้
ับ โอ้
ย
ฮ
ย
ส่งมาเลยนะคะในเพจ Facebook ของเราค่ะแซ่
ส่งมาเลย
Facebook เนาะ
บพาซ่านั่นเอ
ค่ะ อา
ครับผม
ง
แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะพวกเรา
ค่ะ แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
แจกชัวร์ทุกวั
เย
เย้
น
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า